มากันที่นิวซีแลนด์กันบ้างนะคะ หลังจากที่จาซินดา อาร์เดนนะคะได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แล้วก็สร้างความตกอกตกใจนะคะให้กับคนทั่วโลกจริงๆ เพราะว่าเธอเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำนะคะที่โดดเด่นมากๆในยุคนี้ แล้วก็อายุยังน้อยด้วย หลายคนตั้งข้อสงสัยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลที่แท้จริง ในการที่เธอเนี่ยประกาศลาออกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่บางคนก็บอกเอ๊ะหมดไฟ enough into the tank จริง ๆ หรือเปล่าหรือว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยได้รับแรงกดดันจากไหนหรือเปล่า ก็มีข้อมูลอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมว่าตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเธอก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย5 ปีครึ่งแล้ว ระหว่างที่จัดการกับ โรคระบาดโควิด -19 เนี่ยนะคะ มีข้อมูลออกมานะบอกว่าเธอเนี่ยนะคะถูกขู่ฆ่าหลายครั้งเลย
ครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทางตำรวจของนิวซีแลนด์นะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าเธอจะได้รับคำชื่นชมนะครับเกี่ยวกับการรับมือการระบาดของโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพแต่เรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบต่อคนบางกลุ่มในนิวซีแลนด์ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจก็รู้สึกไม่พอใจกับการดำเนินนโยบายของเธอทำให้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา อาร์เดนนะครับถูกขู่ฆ่าหรือว่าถูกขู่ทำร้ายเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าแล้วก็มีการดำเนินคดีนะครับอยู่ในระบบของศาลถึง 8 คดีด้วยกันครับ
แต่เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่านี่คือเหตุผลที่แท้จริงในการที่เธอประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งประกอบกันหลาย ๆ ส่วนนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วความนิยมของเธอเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าลดลงบ้าง แต่คนก็ยังมองว่าโอ้โหแต่เธออายุยังน้อยนะ
ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าหากว่าเธอยังคงทำงานทางด้านการเมืองต่อไป หรือว่ากลับไปพักสักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาทำงานทางด้านการเมืองอีกเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็ยังเป็นตัวอย่างเป็นผู้นำตัวอย่างให้กับทั่วโลกด้วยนะคะ แต่ว่าทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปของนิวซีแลนด์คือใครนะคะพรรครัฐบาลของนิวซีแลนด์ค่ะเขาได้มีมติในการเลือกคริส ฮิปกินส์นะคะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ แล้วก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 41 ซึ่งเขาเนี่ยก็จะเตรียมรับตำแหน่งในวันที่ 25 มกราคม ก็คือวันพุธที่จะถึงนี้ แล้วก็ให้คำมั่นอย่างนี้ค่ะ ว่าจะแก้ปัญหาปากท้องของชาวนิวซีแลนด์ คริส ฮิปกินนะคะวัย 44 ปี ได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแรงงานเพียงคนเดียวค่ะ และได้รับการลงมติรับรองจากสสพรรค 64 คน ให้เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ และนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากที่นายกรัฐมนตรีจาซินดา อาร์เดนประกาศลาออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหัน แล้วทั่วโลกตกใจค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แต่ก่อนที่ฮิปกินส์เนี่ยเขาจะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามกระบวนการนะ คืออาร์เดอร์เนี่ยเขาต้องยื่นหนังสือลาออกต่อซินดี้คิโลนะคะ ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งอังกฤษ และคิโรเนี่ยจะต้องแต่งตั้งฮิปกินส์เป็นนายกรัฐมนตรี และเขาก็จะต้องสาบานตนรับตำแหน่ง ซึ่งฮิปกินส์บอกว่าเขาจะสาบานตนในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ ฮิปกินส์ค่ะเขาแถลงครั้งแรกหลังจากได้รับเลือกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกในพรรคแล้วก็ตื่นเต้นนะคะที่ทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นร่วมมือในกระบวนการถ่ายโอนอำนาจแล้วเป็นไปอย่างรวดเร็วไร้รอยต่อนะแล้วก็บอกว่านี่เป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดแก่ชาวนิวซีแลนด์ตอนแรกเนี่ยเราก็ลุ้นกันอยู่นะคะเพราะเธอบอกว่าผลการ ลาออกเนี่ยนะคะน่าจะมีผลประมาณวันที่ 7 กุมภาพันธ์แต่นี่ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันว่าเขามีการตกลงแล้วก็ถ่ายโอนอำนาจอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะฮิปกินส์เนี่ยเขาก็บอกว่าตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเช่นเดียวกันเขาสัญญานะคะว่าจะทุ่มเทการทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนและก็ประเทศให้ดียิ่งขึ้น
ครับ
จะให้ความสำคัญกับปัญหาค่าครองชีพและปัญหาต่างๆที่สร้างความเดือดร้อนแก่ครอบครัวคนนิวซีแลนด์รวมถึงจะระงับโครงการบางอย่างที่ไม่จำเป็นในเวลานี้แล้วไปให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจเพราะผลกระทบจากโควิด -19 นอกจากนี้ค่ะเขายังจะประกาศแต่งตั้งคาเมลโซปูโลนีนะคะเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วเตรียมจะประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ
ครับซึ่งรองนายกรัฐมนตรีคนนี้นะครับที่เขาประกาศแต่งตั้งก็เป็นผู้หญิงเชื้อสายชาวเกาะแปซิฟิกคนแรกนะครับที่ได้รับตำแหน่งนี้ของนิวซีแลนด์เธอก็มีเชื้อสายซามัวตองกาแล้วก็เป็นคนนิวซีแลนด์นะครับที่มีเชื้อสายยุโรปนิดหนึ่งด้วยก็ตรงนี้ฮิปกินส์ก็แต่งตั้งเธอมารับตำแหน่งก่อนแล้วในส่วนของคณะรัฐมนตรีคนอื่นๆก็จะมีการประกาศรายชื่อในเวลาถัดไปครับ
ทีนี้เราไปทำความรู้จักกับฮิปกินสักนิดนึงค่ะว่าเขามีประวัติยังไงนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคแรงงานเมื่อปี 2551 แล้วก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีศึกษาธิการมาตั้งแต่ปี 2560 นะคะนอกจากนั้นเขายังได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีกำกับดูแลการควบคุมการระบาดโควิด -19 ในปี 2563 โดยการแถลงข่าวสถานการณ์ระบาดรายวันจนเป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั่วประเทศขณะที่ปัจจุบันเขาก็เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องของตำรวจนะคะการศึกษาแล้วก็บริการสาธารณะด้วยคือการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมของนิวซีแลนด์นะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความท้าทายสำหรับเขาจริงๆว่าเขาจะสามารถนำพรรคชนะการเลือกตั้งอีกสมัยหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าคะแนนนิยมของจาซินดา อาร์เดนเนี่ยรวมถึงพรรคแรงงานเนี่ยลดลงตั้งแต่ปีที่แล้วในช่วงที่ประเทศเนี่ยประสบกับปัญหาทั้งเงินเฟ้อแล้วก็ค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นด้วย
ครับซึ่ง การเลือกตั้งครั้งหน้าของนิวซีแลนด์นะครับประเด็นหนึ่งที่จะอาจจะเป็นตัวตัดสินว่าพรรคไหนจะชนะ ก็คือการแก้ไขวิกฤตค่าครองชีพนะครับที่ชาวนิวซีแลนด์ตอนนี้กำลังเป็นห่วงกันอยู่ ก็เราจะติดตามกันดูนะครับว่าพอคริสฮิปกินส์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว
ค่ะ
จะสามารถโชว์ผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน